เจอกันนะครับพี่น้องอีกหนึ่งเมนู ก้อยปลาสลิดพี่น้อง ก้อยปลาสลิดใส่
คือว่าไม่ เงินสลักสลักสลักค่าสลัก
โอ้โหข้าวคั่วอยู่ไหนนี่
อืมข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วไงข้าวคั่วนี่
กำลังกำลังก้อย
ไหนล่ะ คุณนัทพลข้าวคั่วไหนนี่
ตอนนี้ พี่น้อง
เอาล่ะขึ้นเนี่ย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เชฟกำลังจะเฮ็ดนี่น้อง
เอาเป่าอีก
กูกินเหล้าก่อนเอาเอามา
ก้อยครับผมมื้อนี้เมนูก้อยปลาสลิดแบบบ้านๆพี่น้องนี่ ใส่มดแดงใส่กระ หอมแดงเครื่องพี่น้อง เครื่องปรุงเยอะเลยเทียบเรียกใส่เอา
เทใส่เลยบ่นี่
ใส่เลย
ใส่ไป
เออ
ใส่เลย
เออ
สุดยอดครับผมใส่เบิดเลยใส่เข้าไป
โอ้ใส่เบิดเนาะ
ใส่เบิดเลยว่าซั่นใส่หัวถ้วย
นี่
โอ้ใส่เบิดเนาะ
อืมพี่น้อง สุดยอดครับ
สุดยอด
กำลังโอ้ สุดยอดครับผม
ไม่ต้องห่วงดอก